เรื่องนี้ไปดูหนุ่มซาเล้งที่มีเมียเป็นตัวถ่วงลำบากมาก
ผมพันตำรวจตรีสุทธิชัยอนันทบริพงศ์สารวัตรสันติบาลจังหวัดสงขลาเหตุเกิดที่สงขลามีซาเล้งพ่วงข้างคันหนึ่ง
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเด่นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ที่สงขลาครับรถซาเล้งผัวเมียคันนี้อยู่ดีๆก็วิ่งข้ามถนนจากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้เฮ้ยมันไม่อันตรายเหรอ ไม่อันตรายหรอกพี่มีหนูนั่งถ่วงอยู่ทั้งคน อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกถ่วงมากไปมากไปแล้วมากไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลอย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 พี่ทำไมมันค้างอยู่เงี้ย แกก็ขยับมาสิ ขยับเหรอ เออ เอาขยับขยับขยับ ลงแล้วก็ไปต่อ โอ้โหคุณผู้ชมครับหวุดหวิดจริงๆครับซาเล้งผัวเมียคู่นี้อาจหาญข้ามถนนจากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้แล้วข้ามทีเดียวสองถนนเลยครับข้ามแบบเร็วด้วยแล้วมาเจอภรรยาน้ำหนักเยอะครับถ่วงจนรถเนี่ยลอยเลยครับ เนี่ยดูดิค้างอยู่เงี้ยพอเมียขยับถึงไปต่อได้อะ <laughs> แม่เป็นไงล่ะกินเข้าไปหมูกระทะอะเกือบตายทั้งคู่แล้วไหมเนี่ยดูสิเอาซะรถเสียศูนย์เลยหวาดเสียวไหมล่ะ
หวาดเสียวโอ้โอ้มันหวาดเสียวหวาดเสียวโอ้โอ้มันหวาดเสียวโอ้โหนิดเดียวเฉียวขวัญกระเจิงเลย
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
แฟนที่นั่งถ่วงหน้าอยู่ล้อเลยยกเขาเลยบอกให้แฟนขยับตัวใหม่เข้ามาด้านในรถเลยไม่ล้มและสามารถขับต่อไปได้อย่างสบายใจ
เรื่องนี้ไม่ใช่บังเอิญ เป็นเรื่องของการเลือกเมียที่ถูกต้องที่สุด หุ่นได้ น้ำหนักได้
ขอขอบคุณพันตำรวจตรีสุทธิชัยอนันต์บริพงศ์สารวัตรสันติบาลจังหวัดสงขลาเรื่องซาเล้งเกือบล้มเพราะแฟน